สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับเอาละครับเดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะไปรดน้ำดอกไม้นะครับทุกคน บัวอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ วันนี้ไป ธุระนะครับที่วานรนิวาสมานะครับ ก็เลย ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดอกไม้กันก่อน นี่นะครับดอกไม้ของเรา สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน นี่ นะครับดอกดาวเรืองนะครับ ถูกใจมากเลย FC นะ ก็เดี๋ยวค่อยเอามาอีกเนาะ นะครับอันนี้ผม เอามา10ต้นนะ ต้นละ20บาทก็200นะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าไปเอาอีก นะครับเอาอีก10ต้นนะครับ จะได้จัดให้มันสวยไปเลย นะครับ นี่แพงพวยนะครับ เนี่ยนะครับดาวเรืองเวลาได้น้ำแล้วมันก็จะดูสวยงามนะครับ ดอกไม้ของแมงกะบี้นะครับ เดี๋ยวแมงกะบี้จะรดน้ำมาทุกคน นะครับตอนนี้นะครับดอกไม้ผมก็ รดน้ำนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็แมงกะบี้ก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะ FC นะครับเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับก็ เลยเป็นห่วงดอกไม้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ พอรดน้ำ ชุ่มฉ่ำนะครับFC เห็นไหมครับดอกก็เริ่ม บานออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับ ไอ้ตรงที่เป็นกระถางดำเนี่ยนะครับแมงกะบี้ซื้อมาก่อนหน้านี้2ต้นใช่ครับ2ต้นครับ2กระถาง แล้วก็ที่เขามาลงใหม่นะ สังเกตที่มาลงใหม่นะสวยสวยมากเลยนะทุกคน นี่นะครับได้น้ำนะครับ สวยงามนะครับ ก็คิดว่านะครับเดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะเอามาอีกสักชุดหนึ่งนะครับ นะฮะผมก็จะจัด2มุมนะ ครับผมก็คือเดี๋ยวจัด มุมทางด้านนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เว้นไว้ทางเดินขึ้นแล้วก็ ตรงนี้ก็จัดเป็นดอกไม้อีกล็อกหนึ่ง นะครับก็จะจัดให้สวยเลยนะครับ เดี๋ยว ปกติแมงกะบี้ก็จะเอานั้นด้วยนะไอ้คุณนายตื่นสายนะ FC นะครับผม สวยงามเลยนะครับผม นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ